ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าในส่วนของวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้น กลุ่มชัยพฤกษ์ที่เป็นหลักในการประสานความร่วมมือกับบริษัทต่างๆ ก็คือชัยพฤกษ์เกษตรขลุงหรือปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาครับและก็ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ซึ่งก็ได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทต่างๆ โดยเฉพาะวันนี้วันเสาร์ครับ บริษัท JAM Tech จำกัด บริษัท ต่อมาก็คือบริษัท Blue Fox Interchem และบริษัทในเครือก็คือบริษัท Black Panther Agritech รวมถึงในส่วนของ ปุ๋ยตราราชสีห์ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากบริษัทเหล่านี้ก่อน เพราะว่าหลายท่านอาจจะ ไม่คุ้นหูเลยนะครับ คือในส่วนของบริษัท JAM Tech นั้น เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ JAM Tech นั้นจะมีสารในกลุ่มพลังงานโพลิมิลฟอร์โฟน141ไมเลสพัทบี ในส่วนของกลุ่มแมลงก็จะมีในเรื่องของแจนไนท์เป็นอีบาเมกตินเบนโทเอตมีเตารอสเป็นไทยามีท็อกแซม มีลูจิ 35 เป็นอิมิดาโคลปิก 35% ชนิดผง แล้วก็มีไดอาซินอนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกลุ่มของสารกำจัดแมลง และก็มีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาทั้ง 9 สาขา ในส่วนของบริษัทที่อยากจะแนะนำก็คือ Blue Fox Blue Fox นั้นเป็นบริษัทที่พัฒนาในกลุ่มของเทคโนโลยีชีวภาพ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นส่วนที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยเทคโนโลยี ก็คือเอาจุลินทรีย์มาผลิตเพื่อให้เป็นสารในกลุ่มที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต ยกตัวอย่างเช่น ตัวทีโน่ก็คือสารในกลุ่มของ biostimulant นะครับบวกกับสารเสริมประสิทธิภาพ ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตเติมพลังงาน แล้วก็เป็นสารที่ครบถ้วนทุกอย่างครับ นั่นก็คือกลุ่มที่จะไปกระตุ้น ให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างดีในสภาวะปกติ ตัวต่อมาที่เราอาจจะใช้กันและก็ต้องใช้กันอยู่ตลอดก็คือเมื่อเกิดสภาวะดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแสงแดดน้อยนะครับพืชกระทบความเครียดจากกระแสลมจากความหนาวเย็น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือมูจีแก ถ้าถามว่ามูจีแกคืออะไรก็คือในกลุ่มของน้ำตาลทางด่วนนะครับเป็นพลังงานในรูปของ คาร์โบไฮเดรต นอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ ที่เป็น ผลิตภัณฑ์ผสม ถามว่าในผลิตภัณฑ์ผสมเหล่านั้นก็จะมีทั้งแคลเซียม และก็มีในส่วนของ ไคโตซานมีในส่วนของ alginic acid หรือเป็นสารอาหาร นี่คือตัวผลิตภัณฑ์ที่ เราอาจจะจำกันแค่สั้นๆก่อนครับว่ามูจีแกก็คือน้ำตาลทางด่วน ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาครับที่อยากจะเรียนแนะนำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือ ในส่วนของลีก้า นั้นก็จะเป็นซิลิก้านะครับเป็น fulvic เป็น citric acid กรณีเหล่านี้ใช้ฟื้นสภาพต้นนะครับ ในเรื่องของการ บำรุงสะสม ดอกแล้วก็เพิ่มผลผลิต ส่วนตัวที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญนั่นก็คือการกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวเกิดการพัฒนาของเซลล์อย่างรวดเร็วก็คือ reactor คืออะไรพูดกันง่ายๆอย่างเราก็จะพูดว่าเป็นสารที่ใช้ในการกระตุ้นขบวนการเมตาบอลิซึมหรือขบวนการสังเคราะห์แสง ถ้าจะพูดกันในภาษาแบบง่ายๆก็คือตัวกระตุ้นเซลล์หรือแบ่งเซลล์ ผลิตภัณฑ์ในตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเรียนแนะนำก็คือ เป็นกระบวนการที่ เหมือนกับเป็นพลังงานของเซลล์ทำให้เซลล์นั้นแตกตัวขยายเซลล์ได้อย่างรวดเร็วเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากอะไรเกิดจากการผลิตจากจุลินทรีย์ไปย่อยสลายสารบางชนิดที่เราเรียกว่าเป็นเอนไซม์หรือเป็นพลังงานกับพืช ในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่อมาที่อยากจะเรียนแนะนำเอากันแค่ตัวหลักสำคัญนะครับก็คือไตรโคฟูพี่น้องเกษตรกรที่เจอปัญหาในด้านของน้ำท่วมมีปัญหาด้านทางระบบราก ไตรโคฟูนั้นก็คือสารที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในดินนั้นมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นไตรโคเดอร์มาแต่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราจะเอามาทำในรูปเม็ดซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่ทำได้ก็คือเอาสารที่เป็นประโยชน์อย่างเช่น fulvic พวกอะมิโนพวก biostimulant แล้วก็นำมารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ไตรโคฟูแล้วก็ใส่ลงไปในดินเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือเป็นอาหารของเชื้อราที่มีประโยชน์ตัวนี้ก็คือไตรโคฟูเราจะเอาไปใช้ ซ่อมแซมใช้บำรุงใช้กระตุ้นสภาวะทุเรียนจากต้นเล็กเราก็ใช้ได้ต้นที่เจ็บป่วยก็ใช้ได้ต้นที่เกิดสภาวะน้ำท่วมก็ใช้ได้ นะครับนี่เป็นตัวหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับทางดินเช่นเดียวกันก็คือตัวคิมแบ็กเป็นมูลค้างคาวจากเกาหลี ช่วยในการสะสมเตรียมการเปิดตาดอกเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็ฟื้นฟูโครงสร้างของดินนี่จะเป็น2ผลิตภัณฑ์นะครับที่ให้ทางระบบรากก็คือไตรโคฟูและก็คิมแบ็กส่วน ด้านของบริษัทต่างๆปุ๋ยราชสีห์หรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของพลังงานในตระกูลแบ็คท่านก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เขาระยาหรือร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านเราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากบริษัท AAM Tech กันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
กว่า 20 ปีที่บริษัท JAM Tech จำกัดอยู่คู่กับพี่น้องชาวสวนตลอดมา ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพและสูตรคู่ 2 พลัง ส่งเสริมการออกดอก สูตรคู่ 2 พลัง เร่งการออกดอกคือโพลิมิน ฉลากสีส้ม ร่วมกับฟอร์โฟ141 เร่งการสะสมอาหาร ส่งเสริมการออกดอกเปลี่ยนตาใบให้เป็นตาดอก และทำให้ออกดอกเพิ่มขึ้น ใช้โพลิมิน ร่วมกับฟอร์โฟ141 อัตราอย่างละ 30-40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบทุกๆ 7-10 วันต่อครั้ง ไม้ผลจะออกดอกไวต้นไม่โทรมและหากไม้ผลของท่านแตกใบอ่อนใช้ไมเลสพลัสบีรวมกับโพลิมินที่อัตราอย่างละ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร จะหยุดการหลุดร่วง เร่งผลอ่อนโตไว รูปทรงดีมีคุณภาพ ท่านสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของบริษัท JAM Tech ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับถ้าเป็นในส่วนของบริษัท JAM Tech ก็จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Blue Frog Interchem หรือจะเป็นบริษัท Black Panther ในเรื่องของสารที่จะมาช่วยในการพัฒนาทางใบในกลุ่มของ Black หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาแล้วก็ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านที่เป็นผู้แทนจำหน่าย แล้วมาดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืช ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าการพยากรณ์หรือการคาดหมายเนี่ยก็คือการ มองสถานการณ์ล่วงหน้า ยิ่งถ้าสั้นก็จะแม่นกว่าหรือมันถูกต้องกว่าเพราะฉะนั้นในส่วนของขณะนี้นี่นะครับประเด็นก็คือ ความสับสนของพี่น้องเกษตรกรอ้าวทำไมยังมีรายงานฝนตก คือในเรื่องของฝนตกนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าขณะนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งที่เริ่มแผ่ลงมา เส้น 1,014 ก็ลงมาถึงภาคเหนือตอนบนแล้วเพราะฉะนั้นความกดตรงนั้นก็เลยดันให้ล่องฝนเนี่ยลงมาอยู่ทางภาคกลางและก็ภาคตะวันออก ปรากฏว่าสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงคือ ความกดอากาศสูงตรงนี้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นก็จะดันให้ล่องฝนนั้นต่ำลงไปต่ำจากตะวันออกไปลงภาคใต้เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าโอกาสที่ผมเคยนำเรียนแล้วนะครับว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้นฝนเนี่ยจะเริ่มน้อยลง โอกาสของการที่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ทำสารผู้ที่ต้องการส่งเสริมการออกดอกก็จะย่อมมีโอกาสมากขึ้น นี่คือสภาพอากาศ ถามว่าฝนหมดเลยหรือไม่ไม่ใช่ครับยังไม่หมดนะครับมันก็จะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่ตรงนี้ตามแรงกดอากาศหรือมวลอากาศเย็นที่เราเรียกว่าเส้นความกดอากาศสูง แต่ถ้า เรา จะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการต่างๆเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราต้องมาดูประเด็นคำถามใน วันนี้แล้วครับ นั่นก็คือกรณีของทุเรียน ที่มีการพัฒนาตาดอก การพัฒนาตาดอกของทุเรียนนั้นโดยเฉพาะเป็นกลุ่มผู้ทำสารในภาคตะวันออก ผมก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากพี่น้องชาวสวนในเขตพื้นที่จังชุมพรก็มีดอกเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ มีการพัฒนาคือในรุ่นธรรมชาติรุ่นฤดูกาลไม่ออกแล้วเป็นกลุ่มรุ่นหลังรุ่นล่ารุ่นทำสารเหมือนกัน ประเด็นก็คือว่าปริมาณดอกณเวลานี้กับสภาพอากาศขณะนี้เนี่ย เราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกเลยหรือไม่ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่จะต้องนำเอาองค์ประกอบมาพิจารณา3ส่วนนะครับส่วนแรกสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนคือสภาพอากาศ ที่ผ่านมาเราไม่ควร ถามว่าเราไม่ควรเพราะอะไรฝนตกฟ้าปิดความชื้นสูง นั่นเป็นประเด็นที่ถ้าเราพ่นปัจจัยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ขณะนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงคือปริมาณฝนน้อยลงแสงแดดเริ่มยาวนานขึ้น ความชื้นก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยยังอยู่ที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไปตรวจก็คือ 90% ตอนนี้อาจจะลงมาเหลือสัก70กว่าแล้ว หรือ 80 ก็มีโอกาสสำหรับทุเรียนที่จะออกดอกได้ เรามาดูประเด็นต่อมาครับเมื่อผลทิ้งช่วงความชื้นลดลงนะ ในส่วนของปริมาณดอกครับที่เราจะต้องนำมาประกอบการพิจารณา บางท่านเห็นกลุ่มตาดอกอยู่ตามปลายกิ่ง คำว่าปลายกิ่งคือกิ่งส่วนที่3อยู่ที่ใกล้ใบ ลักษณะตรงนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่เราเรียกว่าเป็นส่วนที่อยู่ปลายกิ่งก็แล้วกัน ถามว่าควรที่จะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกเลยหรือไม่หรือกระตุ้นตาดอกเลยไหม ถ้ามองจากในส่วนของภาพรวมๆผมก็ต้องเรียนว่า ยังครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของท่านที่ เป็นต้นใหญ่ มีโอกาส จะชักนำได้เพราะว่าต้นใหญ่อายุมากเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงช้า ในส่วนของกรณีต้นรุ่นสาว สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือปลายกิ่งนั้นมันไว้ผลผลิตไม่ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของความเสียหายเมื่อเอาไว้ดอกแล้วมันก็จะ ถูกลมพายุความเสียหายจะรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องรออีกหนึ่งรุ่นคือถัดจากปลายกิ่งลงมาที่กลางกิ่ง ดังนั้น สิ่งที่จะเป็นคำตอบได้คือถ้าเราจะ ชะลอหรือรออีกสักนิดนึง รอให้ดอกนั้นเขาพัฒนาเป็นกลุ่มตาลงมาที่กลางกิ่งหรือในตำแหน่งกิ่งที่ท่านสามารถไว้ผลผลิตได้อันนี้ก็จะเป็น จุดสังเกตประการที่1ในส่วนของหลักสำคัญประการที่2คือกลุ่มตาที่เขาพัฒนาจากตากลุ่มตาใหม่สีน้ำตาลเนี่ยมันจะต้องค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาจากนั้นก็จะกลายเป็นกลุ่มรุ่นใหม่รุ่นใหม่ต่อมากลุ่มเก่าก็จะกลายเป็นไข่ปลาเป็นเม็ดกลมสีเหลือง สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนก็คือว่าเราจะต้องรอให้กลุ่มไข่เหล่านั้นเนี่ยนะครับพัฒนาต่อมาจนเป็นไข่ปลาเป็นเม็ดสีเหลือง ตรงนี้มาถึงตำแหน่งที่เราจะไว้ผลผลิต เป็นคำตอบว่าเราสามารถที่จะนำหรือใช้กระบวนการกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกได้เลย ประเด็นนั้น จะมีคำถามต่อไปว่าอ้าวแล้วถ้าในระหว่างตรงนี้เนี่ยเราจะทำอะไร เราก็ต้องใช้ปัจจัยในการสะสมหมายความว่าคำว่าสะสมเนี่ยเราทำมาพอแล้วแต่เราก็จะต้องเพิ่มการเพิ่มพลังงานสะสมก็คือจากใบ ลงมาสู่ตำแหน่งท้องกิ่ง บทบาทตรงนี้ก็คือกระบวนการย้ายพลังงานซึ่งเป็นหน้าที่ของแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนนั้นจะเป็นส่วนสำคัญในการย้ายพลังงานลงมาแล้วก็จะมาเพิ่มตาดอกตามท้องกิ่งหรือตามตำแหน่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นในปัจจัยก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ย นะครับที่จะเป็นสูตรตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูง ถามว่าเอ้า ทำไมไม่เหมือนกับที่นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาบรรยายล่ะ คือกรณีนี้คือปุ๋ยทางใบนะครับ สิ่งหนึ่งเราต้องเข้าใจว่านี่คือกลุ่มผู้ทำสาร การใช้ปุ๋ยไนโตรเจนต่ำก็เพื่อลดฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid การใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ยอดนั้นไม่แตกใบอ่อนคือให้เซลล์ส่วนยอดแก่แล้วก็สะสม ไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวของยอดส่วนตัวท้ายก็จะเป็นเรื่องของการออกดอกนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่สำคัญจะเป็นพวกแคลเซียมโบรอน มีในส่วนของ กลุ่มพลังงาน เป็นจากกลุ่มไบโอสติมูแลนต์จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบูฟอกมูจีแกหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถ้าเป็นของ JM Tech ก็จะเป็นโพลิมิลฉลากสีส้มนะครับอันนี้เป็นกลุ่มพลังงาน เราก็จะให้เขาไปทางใบเพื่อให้เขาเพิ่มพลังงานแล้ว ลงมาเคลื่อนตัวลงมาเพื่อเพิ่มปริมาณตาดอก ให้มากขึ้น จนถึงจุดที่เราสามารถกำหนดได้คือ 1. ตำแหน่งที่เราต้องการไว้ผลผลิต มีดอกแล้ว 2. ตำแหน่งตรงนั้นมีปริมาณดอกที่หนาแน่นเป็นกลุ่มไข่ปลาขาวแล้ว ถ้าเป็นกรณี ที่ 3 คือฝนทิ้งช่วงแล้วเราเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกได้เลย ตรงนี้คือข้อมูลเพื่อนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจ สารที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือในกลุ่มของไซโตไคนิน ปกติแล้วไซโตไคนินจะสร้างที่หมวกราก โดยการทำหน้าที่จากแคลเซียมและก็ไนโตรเจน หลังจากนั้นเขาก็จะส่งเคลื่อนขึ้นไปสู่ ตำแหน่งของการออกดอกคือขึ้นดูด้านบน วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือผลิตภัณฑ์จากบริษัทบูฟล็อกอินเตอร์เคม ที่ชื่อว่าซีติน ซีตินคืออะไรซีตินนั้นก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง นอกจากนี้ ในตัวซีตินนั้นยังมีกลุ่มฮอร์โมนไซโตไคนินชนิดซีเอติน ฮอร์โมนตัวนี้เป็นกระบวนการที่ผลิตขึ้นมาจากในส่วนของจุลินทรีย์ คือต้องเข้าใจครับ จุลินทรีย์ไปสกัดสาร ไซโตไคนินมา ทางบริษัทบูฟอกก็เอาตัวไซโตไคนินที่ชื่อชนิดของซีเอตินเนี่ยมารวมกับสาหร่าย แล้วก็นำมาใช้ในการกระตุ้นหรือในการชักนำให้ ทุเรียนเกิดการออกดอก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำเอาในส่วนของตัวซีตินนี้ในอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ากรณีของการที่พืชเขาผลิตฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยถ้าพืชเขาผลิตเองเขาจะสามารถที่จะผลิตได้ในปริมาณที่มีความเข้มข้น แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราทำการผลิต สารตัวนี้คือสารซีตินเนี่ยพี่น้องเกษตรกรใช้ในอัตราเข้มข้นก็จะยิ่งให้เกิดผลดีขึ้น ดังนั้น เราก็จะนำเอาตัวซีตินไปบวกกับ กลุ่มที่เราจะมีการใช้ในการส่งเสริมการออกดอก ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ จะเป็นในกลุ่มของ ตัวสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน หรือจะเป็นอะโทนิก กลุ่มปัจจัยเหล่านี้มาร่วมใช้ผสมผสานกันก็จะทำให้ผลการออกดอก กระตุ้นแล้วดีขึ้นทีนี้ประเด็นเนี่ย ก็ต้องย้ำกันนิดนึงครับว่าในกระบวนการกระตุ้นหรือการชักนำเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องนำมาผสมผสานคือเราไม่ใช่ว่าเราอยากจะพ่นเราก็พ่นเลยเราจะต้องทำให้ทุเรียนเขาพร้อมเมื่อดอกมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการมีปริมาณพอแล้วดอกไข่อาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนอาจจะเป็นเหลือง เราจะต้องทำให้เกิดความเครียดก่อนก็คือหยุดภาวะการให้น้ำหรือลดปริมาณการให้น้ำลง จนกระทั่งเมื่อใบ ของทุเรียน 10 โมง 11 โมงเกิดสภาวะสลดเล็กน้อย เราก็จะทำการให้น้ำในวันรุ่งขึ้น ให้น้ำในวันรุ่งขึ้นหลังจากนั้นเราจึงจะใช้ปัจจัยไปกระตุ้นหรือชักนำไปกระตุ้นที่กลุ่มตาดอกคือภายในทรงพุ่มใต้ใบและก็ท้องกิ่ง ถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้จะทำให้ผลนั้นดีมาก ผมเรียนย้ำครับว่าปัจจัยหลายๆชนิดที่มีประสิทธิภาพเนี่ยถ้าเราจะนำไปใช้ ในสภาวะของการใช้นั้นต้องมีองค์ประกอบจากพืชเนี่ยได้รับความรู้สึกอันที่หนึ่งเครียด อันที่สองต้องมีน้ำภายในต้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการให้น้ำก่อน ก่อนที่เราจะพ่นเราให้น้ำวันนี้เราพ่นพรุ่งนี้อย่างนี้เราทำได้เพราะฉะนั้นถ้าวางเป็นขั้นตอนครับคือเมื่อใบสลดวันนี้ 10 โมงพรุ่งนี้ให้น้ำมาลืนพ่น จะทำให้ผลของการจัดการดีกว่าได้ผลดีกว่าแต่ถ้าในกรณีที่ท่าน ไปพบว่าทุเรียนมันสลดละโอ้เราคิดว่าเราจะพ่นเลย เราก็ดำเนินการจัดการพ่นไป ในสภาวะที่พืชขาดแคลนน้ำน้ำในต้นไม่มีความสมดุลย่อมทำให้ประสิทธิภาพของปัจจัยที่เราใช้นั้นลดลงหรืออาจจะไม่ได้ผลเลยเป็นสิ่งที่ผมต้องย้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินการเช่นนี้ประมาณ 2-3 ครั้ง ในการกระตุ้นหรือการชักนำ ย้ำว่าองค์ประกอบสำคัญ ไม่ใช่แค่เฉพาะปัจจัยที่เราใช้อย่างเดียวนะครับมันจะต้องมาจากในส่วนของสิ่งแวดล้อมคือฝนทิ้งช่วงความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำนะอันที่สองก็คือปริมาณของกลุ่มตาเนี่ยลงมาถึงตำแหน่งกิ่งที่แข็งแรงเราจะไว้ผลผลิตตรงนี้ได้ ประการที่3เราก็จะต้องมาดูว่าในลักษณะของสภาพอากาศเอื้ออำนวยและประการที่4เราก็เลือกปัจจัยการผลิตซึ่งในวันนี้ก็เราก็แนะนำในส่วนของตัวซีตินเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินที่ใช้ร่วมกับสาหร่ายสกัดสีแดงเป็นผลที่จะทำให้ในส่วนของ การเจริญเติบโตของเขานั้น สามารถที่จะ พัฒนาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นไปดังที่พี่น้องเกษตรกรต้องการ เหลือบดูเวลาใกล้จะหมดนะครับก็คงมาย้อนข้อมูลกันนิดนึงครับกับกลุ่มพลังงานที่จะช่วยในการส่งเสริมการออกดอกของบริษัท JAM Tech ก็จะเป็นโพลิมิลฉลากสีส้ม ในส่วนของบริษัทที่เป็นตัว ให้การสนับสนุนก็รวมกันเลยนะครับจะเป็น Blue Fox จะเป็นราชสีห์หรือจะเป็น Black Panther ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำในช่วงท้ายรายการวันนี้ก็คือมีซีติน มีทีโน่ มีมูจิแก มีในส่วนของแม็กซิงปุ๋ยราชสีห์และก็ ราชสีห์แคลโบก็คือแคลเซียมโบรอนนี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาใช้ในช่วงของการ ส่งเสริมการออกดอก ตัวหลักๆก็คือตัวซีตินที่จะเป็นตัวกระตุ้นตาดอกให้เกิดการพัฒนาได้ดังอย่างความสม่ำเสมอแล้วก็มีความรวดเร็วเพราะว่าอะไรเพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องให้ดอกออกมาเป็นรุ่นออกในปริมาณที่มากเพื่อที่จะให้กระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตัดแต่งดอกการวางรุ่นของดอกเพื่อส่งไปยังรุ่นของผล ก็เหมือนกับที่พี่น้องชาวสวนพูดกันตลอดครับว่าถ้าดอกมันเอาเป็นชุดใหญ่ อาจสักรุ่นหนึ่งสองรุ่นเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ง่าย ดังนั้นการจะใช้ปัจจัยให้มีประสิทธิภาพเราจะต้องมีการจัดการอย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นไปตาม สิ่งที่พืชเขาต้องการในระยะเวลาของการพัฒนาณเวลานั้นด้วยครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดี